สวัสดีครับเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ teacher พีรพลอีกครั้งนะครับในวิชา Melodian นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ครั้งที่แล้วที่ teacher มดหรือ teacher ชุติธรนะครับ ได้สอนพวกเราทำอะไร Hand sign ใช่ไหมครับ มา เดี๋ยว teacher ขอลองทบทวนดูหน่อยซิว่าพวกเราเนี่ยยังจำได้อยู่หรือเปล่าครับ มาถ้าพร้อมแล้วนะครับ stand up ยืนขึ้นเลยนะครับ แล้วเตรียมพร้อมทำไปพร้อมๆกับ teacher นะครับ เริ่มจากตัวโดนะ ตัวโดทำยังไง นี่ตัวโด พร้อมร้องเลยนะ ร้องพร้อมกันนะครับ โดนะ3 4 โด stop อีกหนึ่งครั้งครับ one two three ตัวโด โด stop โอเค เก่งมากต่อมาตัวเล3 4 เล stop เห็นไหมตัวเลเหมือนเราเหมือนหลังคาบ้านนะครับ เป็นหลังคาบ้านของตัวโดนะ ตัวเลนะครับ ตัวเลนะ ตัวเลอีกหนึ่งครั้ง3 4 เล stop ต่อมาตัวมี มี stop one more time ตัวมีนะครับ นี่เหมือนสะพานนะครับ ตัวมีนะ3 4 มี stop ต่อไปตัวอะไร ตัวฟา this light นะครับ ตัวฟานะ3 4 ฟา stop อีกหนึ่งครั้งตัวฟา3 4 ฟา stop สุดท้ายตัวซอนส่องกระจกนะครับ ตัวซอนนะ3 4 ซอน stop อีกหนึ่งครั้งตัวซอน3 4 ซอน stop โอเค ทีนี้เราลองต่อเนื่องกันเลย เริ่มจากโด ไล่ไปทีตัวจนถึงตัวซอน โอเคไหมครับ มาถ้าพร้อมแล้วทำไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะครับ โอเคไหมพร้อมแล้วนะยืนตัวตรง เตรียมท่าให้ดี พร้อม ตัวแรก one two three ตัวโด โด ตัวเล เล ตัวมี มี ตัวฟา ฟา ตัวซอน ซอน stop โอเค เก่งมากครับทุกคน อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง มีบางคนยังตามไม่ทันนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะ มาช้าๆเลย one two three ตัวโด โด เล มี ฟา ซอน stop โอเค เก่งมากๆเลยนะครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมนะ เราต้องหมั่นฝึกซ้อมนะครับ อันนี้ทุกครั้งเลยนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปเป่า Melodian กันดีกว่า วันนี้ teacher มีเพลงใหม่มาฝากด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วหยิบ Melodian ขึ้นมาครับ เตรียมหรือยังใครยังไม่เตรียมเตรียม Melodian ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วไปดูพร้อมๆกันเลย เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราได้ warm การร้องโน้ตแบบ hand sign ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมา warm การเป่าเครื่องด้วย โอเคไหม เพื่อที่ว่าเราจะไปเป่า Melodian เพลงใหม่กันวันนี้ teacher มีเพลงใหม่มาสอนนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามา warm เสียง ไปพร้อมๆกันตัวโดนะครับ ถึงตัวซอนเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเซตครับ หยิบสายขึ้นมา เข้าปากนะครับ มือเป็นกรงเล็บเสือจำได้ไหมและใช้นิ้วโป้งนะครับ วางไว้ที่ตัวโด หลังจากนั้นก็เรียงต่อกันมาเรื่อยๆเลยโอเคไหม แบบนี้นะ ใครไม่ทันนะครับ มีคนยังบางคนยังเซตไม่ถูกนะ ที่ teacher ให้ทำเป็นกรงเล็บเสือเพราะอะไร ถ้าพวกเราทำมือป้านๆแบบนี้ เวลาเซตปุ๊บนี่ นิ้วมันจะเลยเห็นไหมครับ นี่ นิ้วมันจะเลยเครื่องแบบนี้นะครับ มันจะไม่ถูกนะครับ จะกดไม่ได้นะ teacher เลยให้พวกเราทำเป็นกรงเล็บเสือแบบนี้ หรือใครจะเรียกว่ากรงเล็บไดโนเสาร์ก็ได้ แต่ที่สำคัญเลยต้องวางนิ้วให้ถูกนะครับ นิ้วโป้ง วางที่ตัวโด และนิ้วต่อไปก็เรียงต่อกันมาตามที่เราเคยได้เรียนไปใช่ไหม มาครับ มาเป่าพร้อมๆกันนะครับ เป่าพร้อมกับ teacher เลยนะ ตัวโดถึงตัวซอน แล้วก็ตัวซอนไล่กลับมาหาตัวโดนะครับ โอเคไหมน่าจะเข้าใจประมาณนึงแล้วเป่ามาหลายรอบแล้ว โอเคไหมครับ พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว set one two three go.
Stop โอเค มีบางคนยังตามไม่ทันนะครับ อีกหนึ่งครั้งกัน one more time นะครับ เฉลี่ยแล้ว teacher จะเป่าประมาณตัวละ 2 จังหวะนะครับ โด เร เห็นไหมโด teacher พยักหน้า มี ฟา ซอนและอย่าลืมซ้ำตัวซอนด้วยที่สำคัญเลยต้องซ้ำตัวซอนนะครับ one more time teacher จะช้าลงนิดนึงนะครับ พร้อมเซต กรงเล็บเสือวางลงไป one two three go. โอเค very good ครับ ใครเป่าได้ตรงตาม teacher บ้างยกมือขึ้น เก่งมาก ๆ เลยนะครับทุกคน One more time ครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว last time โอเคไหมก่อนที่จะไปเป่าเพลงกัน ครั้งสุดท้ายนะครับ มารอบนี้เอาให้ได้ ใครที่ยังไม่ได้นะครับ ตาม teacher ให้ทัน โอเคไหม พร้อม set one two three go. Stop โอเค relax วางไว้ตรงนี้ เก่งมาก ๆ เลยครับ ปรบมือให้เลยนะครับ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเพลงพร้อม ๆ กันเลยว่าวันนี้เราจะไปเป่าเพลงอะไรกัน ไปชมพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราได้วอร์มเสียงทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงเวลาแล้ว ที่เราจะมาเป่าเพลงใหม่กันในวันนี้ เพลงนี้มีชื่อว่า Tug of War Tug of War โอเคไหมทุกคนลองเรียกชื่อเพลงนี้พร้อมๆกันสิ one two three Tug of War โอเคไหมครับ เพลงนี้นะครับง่ายมากเลย เป็นโน้ตนะครับที่มีตัวฟากับตัวซอนด้วย โอเคไหม แต่วันนี้ teacher จะสอนแค่ครึ่งหนึ่งก่อน แค่ครึ่งแรกก่อนนะครับ จะได้มีเวลาฝึกซ้อมกันนะครับ มาเริ่มเลยดีกว่า ตัวแรกเลย เดี๋ยว teacher เป่าให้ดูก่อน ตัวแรกเลยนะครับ คือตัวมี ตัวมีนะ เดี๋ยว teacher เป่าให้ดูก่อน โอเคไหมอ่ะพร้อมแล้วเป่าพร้อมกัน set one two three ตัวมี stop แค่ทีเดียวพอไม่ต้องเป่ายาวไม่ต้องเป่ายาวนะครับแค่ทีเดียวพอโอเคไหมเดี๋ยวมีโน้ตตัวต่อไปด้วย อีกครั้งหนึ่งตัวมี3 4 stop เก่งมากครับต่อมาตัวมีต่อด้วยตัว เล นะครับเล นิ้วชี้นะตัวนิ้วชี้นะทุกคนเป่าตัวเลนะครับ one two three ตัวเล stop โอเคไหม อีกหนึ่งครั้ง ตัวเลนะครับ one two three ตัวเล stop โอเคเก่งมากครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตัวโด แต่ตัวโดนี้จะพิเศษอยู่หนึ่งอย่างคือจะเป่ายาวกว่าตัวมีและตัวเลโอเคไหม แบบนี้ ลองเป่าพร้อมๆกันนะ3 4 stop โอเคไหมตัวโดเห็นทุกคนเห็นไหมตัวโดจะเป่ายาวกว่าตัวมีและตัวเลนะครับโอเคไหมถ้าเอาทั้ง3ตัวมารวมกันจะได้แบบนี้ดู teacher เป็นตัวอย่างก่อนนะดู teacher เป็นตัวอย่างนะครับแบบนี้3 4 stop เห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหมครับ มีเล โด teacher ลากเสียงโดยาวกว่าใครเขาเพื่อนเลยนะครับอีกหนึ่งครั้งดูอีกครั้งหนึ่ง3 4เห็นไหม อีกหนึ่งครั้งครับแต่รอบนี้ให้ทุกคนเป่ากับ teacher ด้วยนะครับโอเคไหมรอบนี้เรามาลองเป่าไปพร้อมๆกันนะ มีเลโด stop เห็นไหมทุกคนสังเกตเลยไหมครับว่ามันจะคล้ายๆกับเพลง Hot Cross Bun ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่นะอย่าสับสนฮะ ถึงแม้โน้ตจะเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะครับโอเคไหมมาเป่าพร้อมๆกัน เริ่มที่ตัวมีนะครับมีเลโด ยาวๆโอเคไหมพร้อมนะ set one two three ตัวมี Stop โอเค one more time one two three ตัวมี Stop โอเค one more time เผื่อมีบางคนไม่ทัน teacher จะช้าลง slowly กว่านี้นะครับ one two three ตัวมี Stop โอเค เก่งมากครับทุกคน ต่อมาอีกนิดเดียวจบแล้วของวันนี้ โอเคไหม ต่อไป ตอนนี้เราได้อะไรแล้ว ทุกคนร้องพร้อมกัน เราได้ มี เล โด ใช่ไหม ต่อไปครับ ตัวนี้และน่าทำหน้าที่แล้วตัวนี้ที่เราไม่เคยเป่า ฟา ฟา โอเคไหม ตัวฟาก่อนทุกคนเป่าตัวฟาพร้อมกัน นิ้วนางนะครับ นิ้วนางนะ ตัวฟานะ เป่าให้ถูกนะครับ one two three ตัวฟา Stop ใครเสียงไม่เหมือน teacher แสดงว่ากดผิดนิ้วนะครับ ดูมือตัวเองดีๆ อีกหนึ่งครั้งตัวฟานะครับ นิ้วนางนะ และวางมือให้ถูกด้วย ดูซิว่ามือของเราไปซ้อนกันอยู่หรือเปล่านะครับหนึ่งลิ่ม นี่ทุกคนดูหนึ่งลิ่มสีขาวต่อหนึ่งนิ้วนะครับ ไม่ใช่ไปวางหนึ่งลิ่มแต่เราวางสองนิ้วแบบนี้ ผิดนะครับ โอเคไหมดูนิ้วดีๆตัวฟานะครับ ทุกคนเป่าตัวฟาอีกหนึ่งครั้ง one two three ตัวฟา Stop โอเค ต่อมาตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปคือตัวมี ตัวมีนะครับทุกคนเป่าตัวมีพร้อมกัน one two three ตัวมี Stop one more time one two three ตัวมี Stop one more time one two three ตัวมี Stop โอเค ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตัวสุดท้ายคือตัวเลนิ้วชี้นั่นเองนะครับทุกคนเป่าตัวเลพร้อมกัน one two three ตัวเล Stop one more time one two three ตัวเล Stop one more time one two three ตัวเล Stop โอเค เก่งมาก ๆ ครับ Teacher ลืมบอกไปอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ ตัวเลนี้จะเหมือนกับตัวโดเลยที่เราจะต้องเป่าให้ยาวกว่าเพื่อนเขา โอเคไหมเดี๋ยว teacher จะเป่าท่อนรอบที่สองนี้ให้ดูฟามีเลโอเคไหมฟามีเลนี่ เดี๋ยว teacher จะเป่าโน้ตชุดนี้ให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ดูตัวอย่างสามสี่ Stop เห็นไหม ตัวเลเราจะลากเสียงยาวกว่าตัวฟาและตัวมี ฟา มี เล stop เห็นไหมแต่ไม่ต้องยาวมากนะยาวกว่าโน้ตแค่ตัวฟากับตัวมีนะครับลองดูตัวอย่างอีกหนึ่งครั้ง3 4เห็นไหมยาวกว่านะครับ มาเด็กๆเรามาลองเป่าไปพร้อมๆกันนะครับฟามีเลนะ ฟา มีเล นางกลางชีโอเคไหมครับลองดูนะ set one two three let's go Stop โอเคอีกหนึ่งครั้ง one more time one two three let's go Stop โอ้เก่งมากๆเลยครับทุกคน ทีนี้เราลองเอาทั้งสองอันมาประกบกันเริ่มต้นที่ มี เล โดและฟา มี เล stop โอเคไหม แบบนี้ดูที่เชื่อตัวอย่าง มี เล โด และฟา มี เล stop โอเคไหมมาเรามาลองเป่าไปพร้อมๆกันดูครับ เดี๋ยว teacher จะไปช้าๆนะจะได้ทันนะเริ่มจากมีเลโดนะครับมีเลโดนะทุกคนเข้าใจไหมเริ่มจากมีเล โดเสร็จปุ๊บก็ไปฟา มีเล โอเคไหมลองดู เซต one two three ตัวมี Stop โอ้ใครเป่าทันบ้างเอ่ยใครเป่าได้ teacher ขอชื่นชมเลยว่าเก่งมากๆเลยนะครับ One more time ครับอีกหนึ่งครั้ง one two three go. Stop โอ้เก่งมากๆเลยอีกหนึ่งครั้งละกันเผื่อมีบางคนตามไม่ทันนะครับ One more time นะครับเริ่มที่ตัวมีเลโดเสร็จปุ๊บไปตัวไหนต่อ ฟา มีเลเราจะจบที่ตัวเลนะครับโอเคไหม มาพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง one two three let's go.
จบโอ้โหปรบมือครับ relax ได้เก่งมากๆเลยครับ teacher ปรบมือให้เลยนะครับสำหรับคนที่เป่าได้ถูกต้องนะครับ แต่ใครที่ยังเป่าไม่คล่องนะครับไม่เป็นไรนะครับเราฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับจะต้องเป่าได้แน่นอนถ้าตั้งใจฝึกซ้อมนะครับโอเคไหม สำหรับวันนี้นะครับ teacher อาจจะพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อเพลงนี้ให้จบนะครับแต่อย่าลืม กลับไปนะครับซ้อมนะครับ ท่อนนี้นะครับท่อนแรกนะครับมีเลโด ฟามีเล โอเคไหมเป่าให้คล่องนะครับใคร ถ้ายังเป่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาปุ๊บเป่าไม่ได้นะเพราะมีท่อน2รออยู่นะครับโอเคไหมครับ และอย่าลืม hand sign ด้วยโอ้โหวันนี้ อาจจะมี อะไรให้ทำเยอะหน่อยนะครับ hand sign อย่าลืมนะครับโดเรมีฟาโซล หรือถ้าใครเก่งแล้วโซลฟามีเรโดโอ้โหอันนี้คือเก่งแล้วสามารถไล่ย้อนกลับได้ด้วยโอเคไหม อ่ะวันนี้นะครับ teacher ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับเด็กๆดูแลสุขภาพให้ดีนะครับสวัสดีครับ